งานต่างๆทั้ง ในส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาคนี่นะครับ ดังนั้นในส่วนนี้เองเราก็คิดว่า เราก็อยากจะได้ความคิดเห็นจากทุกท่านที่ เข้ามาร่วมในการประชุมในวันนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ กับ ทาง ต่อประเทศของเราในเรื่องของการเตรียมพร้อมหรือการงานต่างๆทั้ง ในส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาคนี่นะครับ ดังนั้นในส่วนนี้เองเราก็คิดว่า เราก็อยากจะได้ความคิดเห็นจากทุกท่านที่ เข้ามาร่วมในการประชุมในวันนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ กับ ทาง ต่อประเทศของเราในเรื่องของการเตรียมพร้อมหรือการ
คือจริงๆของเรามันอยู่ตรงนี้ครับ มันอยู่ตรงสีตัวหมายเลข6นะครับ เป็น corridor ตัวที่ 6 ของ BRI ครับ ซึ่งเป็น corridor ที่เกี่ยวกับในเรื่องของ China Indo China Pennsylvania เอ้ย Peninsula ครับ ก็คืออยู่ในช่วงนี้ครับ นี่คือ BRI ทั้งก็คือเขามีอยู่แล้วครับ ไอ้เส้นสีชมพู ผมใช้ไฮไลท์โครงการนี้ไม่ใช่โครงการรถไฟความเร็วสูง นะครับ เพราะความเร็วไม่ถึง 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ ใครบอกความเร็วสูงนั่นต้องเรียนถามขวามือผมครับ เดี๋ยวท่านวิศวกรของกรมขนส่งทางรางจะตอบได้ว่า ถ้ามากกว่า 250 ถึงจะเรียกความเร็วสูงต่อชั่วโมงสำหรับขนสินค้า โครงการนี้นะครับ แล้วเป็นโครงการแค่ single track นั่นหมายความว่า มีเส้นนี้อีกหนึ่งเส้น ที่เกิดขึ้น นะครับ ก็ตรงกับที่เราไปรีวิวก่อนหน้าจะเข้าไป นะครับ ก็ตรงกันครับว่าเขาครับแต่อาจารย์ถ่ายรูปได้ นักวิจัยผมก็เลยไปถ่ายรูปครับ ก็เลยได้ภาพนี้มาว่า เขาตั้งใจจะเปิดวันที่ 2 ธันวาคม 2021 รอบแรกเปิดแค่ 11 สถานีครับ ไม่ได้บอกผมไม่ได้บอกว่ามี 10-40 สถานี แต่เขาจะเปิดวันที่ 2 ธันวาคม ปี 2564 เพียงแค่ 11 สถานี ไล่ตั้งแต่บ่อเต็นที่อาจารย์ที่สอนบอกครับ อันนี้คือชายแดนลาวจีน นักวิจัยก็ไปถึงสิงหงครับ แล้วก็ไปดูนะครับ ไล่มาจนถึง ทีนี้ตรงเวียนเทียนนะครับ เมื่อวานผมจำชื่อท่านไม่ได้ โทรหาผมว่ามาไม่ได้ฝากด้วยว่าบริเวณหนองคายจะเกิดผลกระทบอะไรหรือเปล่า ท่านจิตตาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ด้วยความที่ ผมไปถึงแล้วผู้อำนวยการฝ่ายต่างประเทศ หรือไหว้มั่นของ 12 บรรณาสนิทกัน ท่านก็พาผมเดินดูทั้งหมดบริเวณจีนตรงนี้ครับ Impact อาจจะไปตกอยู่ที่การเปลี่ยน เส้นทางการเคลื่อนย้ายสินค้าจากประเทศไทยหรือจากประเทศจีน มาไทยและไปจีน นะครับ อันนี้คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วนี่คือที่นครหลวงเวียงจันทร์ครับ ก็พาด girder ข้างบนเนี่ยครับ เรียบร้อย นะครับ อ๋อโทษทีครับ อันนี้ครับความยาวเนี่ย 414 นะครับ ส่วนใครจะบอกที่เห็นของภาครัฐมีอะไรภาคเอกชนมีอะไรภาคการศึกษามีอะไรนะครับ ผมไม่เล่าให้ฟังแล้วกันนะครับผมมานี่ครับ ลาวขาดองค์ความรู้ด้านนี้มากครับเรื่องระบบราง นะครับ แล้วก็เกิดปัญหาสิ่ง
ความเร็วสูงก่อนนะครับ โครงการรถไฟความเร็วสูงเนี่ยรัฐบาลไทยกับรัฐบาลจีนนะครับ ได้ลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ของประเทศนะครับ ตามกรอบยุทธศาสตร์ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของกระทรวงคมนาคมครับ ปี 58 ถึงปี 65 เมื่อปี 2557 นะครับ หลังจากนั้นก็จะมี กิจกรรมต่างๆ เรื่อยมาจนเริ่มเป็นรูปธรรมครั้งแรกเลยนะครับ เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม ปี 2 และก็ฝ่ายจีนจะรับผิดชอบในเรื่องของงานออกแบบรายละเอียด งานควบคุมงานก่อสร้าง และงานระบบไฟฟ้าและเครื่องกลครับ ซึ่งงานสุดท้ายได้มีการลงนามสัญญา 2.3 ไปเมื่อเร็วๆนี้ครับ ขณะนี้นะครับ ในส่วนทางซ้ายนะครับจะเป็นโครงการ Double Track ระยะที่ 1 นะครับ ตรงขวาล่างเนี่ยครับจะเป็น Double Track ระยะที่ 2 ครับ ตรงขวาบนเนี่ยครับ
ที่อยู่ใน ห้องนี้ถ้าอยากจะ แลกเปลี่ยนหรืออยากจะถามอาจารย์ บุญทรัพย์หรือทางด้านคุณณัฐพรเชิญเลยแต่อาจารย์บุญทรัพย์นี่ต้องรีบหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวท่านจะไปชัยนาทนะครับ เชิญครับอาจารย์
ผม ถ้าในแง่ธุรกิจผมอาจจะลำบากใจในการจะบอกว่าท่านจะได้อะไรนะครับแต่ถ้าในเชิงวิชาการผมยังเชื่อว่าถ้า ท่านมองดีๆครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นวันนี้ ผมให้ความเร็ว ปานกลางเส้นลาวจีนมันจะเกิดขึ้นแล้วมันเป็น negative impact ตกมาที่ภาคเหนือ วันนี้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของภาคเหนือ ทั้งภาคเหนือตอนบน1ภาคเหนือตอนบน2รวมถึงภาคเหนือ
เกือบ200,000 ล้าน ถ้าเรามีทางเลือกระบบโลจิสติกส์ ปัจจุบันเราไปทางน้ำและก็ทางบกเป็นหลัก ถ้ามีทางรถไฟเสร็จรองรับอย่างนี้ มันจะเป็นโอกาสทองของเกษตรกรชาวไทย นะครับ การจะเพิ่มมูลเราพูดถึงเดี๋ยวจะเกิดอาชญากรอะไรต่างๆ ก็เป็นข้อที่ต้องรับฟัง แต่อยากเรียนว่าถ้าเศรษฐกิจดี อาชญากรจะลดลงครับ ไม่ใช่มากขึ้น อันนี้นี่ขอยืนยันครับ เงินเต็มกระเป๋าใครอยากจะเป็นอาชญากรนะครับ จะมีก็ส่วนน้อยซึ่งก็มันเป็นเรื่องปกติ นะครับ ทีนี้ในส่วนอื่นๆ
รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ ท่านก็บอกว่าอ้าวรองปลัด เป็น Mister China นะแล้วเงื่อนไขคือต้องไปฝังตัวในประเทศจีนเนี่ย เดือนหนึ่งอย่างน้อย15วัน นะครับ ผมเป็นอยู่5ปีมั้งนะครับ ก็ไปฝังตัวเนี่ย ประมาณ2ปีครึ่งรวมๆแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยมีโอกาส ไปเส้นทางเมื่อกี้ว่าจะเสริมอาจารย์บุญเพิ่มนะครับ เขาก็ เน้นก่อนว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่อง คอคอดกระตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะคุยเรื่องอะไรนะตอนนั้น ผมก็หัวเราะบอกอ๋อไอ้รู้เลยอยู่จะหมายถึงอะไรนะฮะ แต่ไอแน่ใจว่าเนี่ยสิงคโปร์ไม่คัดค้านหรอก เพราะ
SCG Logistics มีทั้งปตท.มีทั้ง ธนาคารอะไรพวกนี้ครับ
ครับขอบคุณครับนะครับดังนั้นผมก็ขอพูดในมุมมองของ เอกชนนะครับที่ อาจจะมีมุมเหมือนมุมต่างนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับถ้าเป็นมุมต่างเพราะว่าไปที่ไหนถ้าเชิญผมไปผมก็จะพูดตรงๆนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมไปเกี่ยวข้องอะไรกับ ในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย หลายท่านคงทราบนะครับผมเป็นอดีตในภูมิภาคเนี่ยก็เป็นตั้งแต่ประธาน ACMECS นะครับ FinTech อะไรสารพัดที่อยู่ในสี่เหลี่ยมที่ นะครับ ท่านพิษณุ นะพูดไว้เนี่ยนะครับ GMS เนี่ย ผมเป็นประธาน GMS ของกกร.3 สถาบันนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเป็นประธาน GMS ของนานแล้วก็เรื่องเส้นทางสายนี้เนี่ยมันอยู่ในแผนของ GMS มาตั้งแต่ปี 2536 นานมากที่เรียกว่าเส้นทางรถไฟ นะครับคุนหมิงกัวลาลัมเปอร์ ตอนนั้นเป็นของ ADB นะครับตอนหลังจีนเข้ามา take over GMS ADB ก็ถอยไปไปตั้งเรื่องจะแปลงแม่น้ำโขงอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับนั้นจีนเขาวางบริบทเอาไว้เป็นอยู่ในเส้น
จีนเนี่ยเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่นะคะแล้วก็มันจะไม่ได้มองเฉพาะอย่างที่ทางท่านดร.ธนิตว่านะคะว่าการลงทุนเส้นทางนี้เราไม่ได้มองแค่ตลาดจีนนะคะก็จะทำให้การเดินทางขนส่งจากจีนเนี่ยไปทางฝั่งยุโรปเนี่ยก็สั้นกระชับขึ้นนะคะทางไทยเราก็มองอย่างนั้นแล้วก็เส้นนี้ก็เป็นเส้นส่วนหนึ่งของเส้นรถไฟคุนหมิงสิงคโปร์นะคะซึ่งถ้าเราจะดูจากตรงนั้นเนี่ยมัน
ทางเวียงจันทร์นะฮะ ซึ่งอันนั้นเนี่ยแต่มันไม่ได้ไปเชื่อมกับ ทางรถไฟของจีนลาวนะ ก็เลยเราก็แต่เท่าที่ทราบเนี่ยมันก็จะมีจากไอ้จากทางรถไฟ จีนลาวเนี่ยมันก็จะมาลิงก์ ในส่วนของท่านาแล้งใน สะพาน จะเรียกว่าสะพานเก่านะ เพราะว่ามันก็ต้องหยุดนะถ้าจะใช้รถไฟไอ้รถยนต์ก็ต้องหยุด ก็มีความพยายามในการที่มีการพูดถึงในการที่จะต้องมีสะพานที่สองที่ว่าขยับไป 40 เมตรอะไรก็ตาม นะไอ้นี้เนี่ยคำถามผมคือ ประเด็นเนี่ยก็ขณะเดียวกันก็มีการพูดถึงว่ารถไฟจากจีนเนี่ยเน้นในเรื่องของสินค้า ยังไม่เข้าใจนะว่ามันมีความผลักดันมันมีการคุยกันเรื่องจะต้องสร้างสะพานที่สองอะไรต่างๆรองรับเข้าใจก็เห็นประโยชน์หมดเลยนะฮะ bottleneck อะไรต่างๆเนี่ยแต่ นี่กำลังพูดถึงว่าอันนั้นเนี่ยอย่างเร็วที่จะเกิดขึ้นอีก10 ปี นะฮะ แล้วตอนนี้เราพูดถึงตอนนี้ดีกว่าว่า5 ปีเนี่ยนะฮะรถไฟ จีนเขาจะมาอยู่แล้วปีหน้าเนี่ย ประเทศไทยจะทำอะไร นะฮะประเทศไทยจะเตรียมตัวอย่างไรหอการค้าที่อยู่ตามจังหวัดชายแดนเนี่ย จะทำมันจะประหยัดมันจะอะไรต่างๆนานานะฮะ แล้วอะไร ตลาดทางจีนตะวันตกตอนนี้เราต้องพูดให้ชัดๆว่ารถไฟเนี่ยมันสำหรับจีนตะวันตก ตลาดจีนตะวันตกเขาต้องการสินค้าอะไรจากเมืองไทยที่เราบอกว่าเราอยากจะเป็น supply chain ให้เขา supply chain อะไร นะฮะไอ้ตัวเนี้ยนอกเหนือจากสินค้าเบื้องต้นของเรา basic commodity ของเราเนี่ยไอ้ผักผลไม้เนี่ยแน่นอน
ข้อที่สอง เวียดนามกับลาวเนี่ย เขาสนิทกันมากนะครับ ถ้าพูดกันไปแล้วเวียดนามกับลาวเนี่ยเขาเป็นพันธมิตร ไทยนี่ยังพูดถึงคำนี้ไม่ได้เลยไทยกับลาวนี่เราห่างไกลครับ
ที่ผ่านมาผมจะเจอปัญหาเรื่องของ priority ว่าโอเคมันจะมีกลุ่มสินค้าบางกลุ่มที่ได้ priority ก่อน แล้วบางกลุ่มสินค้าเนี่ยก็คือจะเรียกได้ว่าตกขบวน ซึ่งกรณีลักษณะของโครงสร้างตรงนี้ครับที่จะเริ่มเปิดในปีหน้าเนี่ยจริงๆผมอยากทราบเหมือนกันนะครับว่า ในแง่ของทางภาครัฐของเราหรือว่าทางฝั่งของไทยเองเนี่ยเรามองว่าถ้ามีการจัดสรรเรื่องของการให้โควต้า